สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพ้อกันยามมื้อเช้าวันเสาร์นะครับมื้อนี้หยุด นานแปดโมงแล้วเสียงออด <laughs> มื้อนี้หยุดแต่หั้งเข้ามาอั่นฟาร์มนะครับ เข้ามาเอาดอกไม้ไปขายพี่น้องครับมาเอาดอกไม้ไปขายเพราะว่าลูกค้าสั่งไว้ลูกค้าสั่งไว้บัดนี้คุณแม่เพิ่นเฮ็ดให้บ่ทันนะครับเฮ็ดดอกไม้ให้บ่ทันก็เลยมาเอาดอกไม้ไปขายตอนนี้รออยู่ครับรอเพิ่นครับรอเพิ่นเพิ่นสิเอาดอกไม้วางไว้ให้วันนี้เพิ่นเลยบ่วางนะครับเดี๋ยวเลาสิลงมานะครับจากเลยสิเอาดอกไม้ย่างเบิ่งบรรยากาศนำกันครับยามมื้อเช้าอู้อยู่นี่ฮอดโอ้พระอาทิตย์ก็แยงตานะครับอีกฝั่งพู้น <laughs> หนาวแรงครับมื้อนี้ก็ก็หนาวแต่มีก็มีแดดแต่แฮ่งหนาวนะครับถ้ามื้อใดมีแดดหลายแฮ่งหนาวคักอยู่เดะครับพี่น้องมันควันออกห่วยๆ <laughs> ครับอากาศบ้านสวนนะครับมุมเก่าเวลาเดิมนะครับยามสวนครับมันเบิ่งดอกซากุระเห็นบ่ครับอ้าวพู้นเห็นบ่อยู่ข้างหลังผมพู้นไกลๆนะครับดอกซากุระกำลังขึ้นงามเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางอั่นสวนทางพี้ดีกว่าเบิ่งแต่ทางเก่าหลายซุมื้อ <laughs> มื้ออื่นเขาเจ้าจัดงานวันแม่อยู่อั่นวัดครับมื้ออื่นเขาเจ้าจัดงานวันแม่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศงานวัดนะพี่น้องครับว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดซะแหน่นะครับว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเฮ็ดบุญกันหยังซะแหน่นะครับกับบรรยากาศของงานวัดนะครับผมเดี๋ยวก็สิไปเบิ่งกันครับสังคมคนไทยเวลาเขาเจ้าไปงานวัดกันจั่งซี้นะครับไปชุมนุมกันเพิ่นก็สิเฮ็ดกับข้าวไปวัดนะครับไปเปลี่ยนกันอ่าอ่าขายนะครับหมายถึงว่ามีคนเอากับข้าวไปขายพร้อมนะครับแล้วก็เอากับข้าวไปวัดนำนะครับครับแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันนะครับโดนโดนลางคนโดนโดนก็พ้อกันเที่ยหนึ่งบางคนก็มาจากไกลไกลจั่งซี้นะครับมาจากไกลไกลเบิ่งดอกไม้ก็งามนะครับอื้อดอกซากุระเห็นบ่พี่น้องพู้นดอกงามเดะครับอันนี้เป็นอันนี้ต้นเฟิร์นนะครับอันนี้เป็นป่าบ้านเพิ่นเป็นเขตป่านะครับอันนี้เป็นเขตบ้านเพิ่นบ่อยากเข้าไปเนาะพี่น้องอืมครับอันนี้ใบไม้เวลามันอั่นหน้าหนาวนะครับแล้วก็สิมีอั่นเขาเอิ้นอิหยังต้นอ่าคล้ายๆกับพวกอ่าเขาเอิ้นสาหร่ายบ่ <laughs> เขาเอิ้นเจ้าอะไรเขาเอิ้นว่าอั่นที่มันขึ้นตามอั่นต้นไม้นะครับที่มันคล้ายๆกับอั่นนี่จั่งซี้จั่งซี้ครับอันพู้นเกาะเต็มอยู่ครับมันบ่ได้ตายเดะครับจั่งซี้บ่ได้ตายเดะพี่น้องมันแค่ผลิใบหน้าหนาวนะครับดอกเขาสวยสวยเดี๋ยวนะครับสวยบ่ครับสวยบักคักเลยย่างเบิ่งรอบรอบ ใบอันนี้เขาเจ้าเก็บไปกินนี่ครับ ไปขาย นี่ เก็บไปกิน อันนี้บ้านเราก็กินด้วยกันนี่ครับ กินกับตำบักหุ่ง อันนี้เขาเจ้าใบนี้เขาเจ้าเก็บไป auction อันนี้หลังหลังสวนนะครับ สวนกล้วยไม้อยู่นี่นะครับ อันนี้ก็เพิ่นเก็บไป auction ได้นะครับ ไปแต่งกับต้นดอกไม้ดอกหยังนะครับ อันนี้บ้านพื้นที่บ้านเขาเจ้าเราบ่เข้าไปนะครับบ่เข้าไปเราย่างเล่นเบิ่งซื่อๆนะครับ อันนี้รอบหลังสวนเราโอ้ยเบิ่งเป็ดย่างตอบๆอยู่ของพ่อใหญ่บรรยากาศงามๆนะครับพ่อใหญ่เลาอั่นซื้อหินมาไว้เฮ็ดหยังเนาะหลายครับ หลังฟาร์มนะครับ อันท่อเขาเจ้าไว้ใช้เวลาน้ำให้งัวนะครับ เพิ่นก็เอาน้ำไว้จั่งซี้เลย ความจนถึงความจน โอ้ ข้างหลังผมบ่เคยย่างมาเที่ยครับ บรรยากาศข้างหลังสิประมาณนี้นะครับ เพิ่นก็มีพื้นที่นะครับ พื้นที่หลาย อุ๊ย กระต่ายพี่น้อง เพิ่นต๊อกก๊อกต๊อกก๊อกอยู่กระต่ายในสวนก็หลายหลายเดะพู้น อันนั้นนกพู้นพู้นเบิ่งฮุบเข้าฮุบออกอยู่พู้นพู้นหลายหลายครับ เห็นนะ เข้าไปใกล้แล้วสิหนี เห็นแต่หูพู้นแล่นลงรูเหรอครับพู้นต๊อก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 อยู่กระต่ายพู้นเอเล่เลยครับ เห็นบ่ไกลไกลพู้นกระต่ายหลายนะครับ ออกมาข้างนอกสวนนี่ยังเห็นหลายครับ มันก็กว้างนะครับ อืม เห็นบ่ครับพี่น้อง หลายพู้นกระต่ายเดะ ซอกเต็มอยู่พู้นครับ พู้นน่ะ ตะงับตะงับตะงับ เออ แล่นตะงับตะงับตะงับนะครับ พู้น พู้นหลายหลายพู้นแล่นเต็มอยู่พู้น เห็นบ่พู้นแล่นไปไกลไกลแล้วพู้น มันย้านคน เออ ก็สิมาเขากินดอกไม้พวกผมได้เพียง <laughs> กระต่ายหลายนะครับ โอ้ แม่นเบิดครับกระต่าย กระต่ายพี่น้องกระต่าย หลายคักเดะครับกระต่าย ปูดอีหลีดอยู่ครับพู้น จับโทดๆตีดๆอยู่ครับ บ่เข้าไปใกล้เขาถ้าเขาเห็นเราเห็นเราเขาก็ย้านเนาะ <laughs> สิแล่นเข้าป่า <laughs> หลายคักยามมื้อเช้า เขาจ้องเราอยู่พู้นครับ มันเดินยามนั้นก็สิแล่นเข้ามาซอกกินหยังอยู่ข้างในนี่ล่ะครับ อาหารหลาย เป็ดก็พอเป็ดไก่ก็พอไก่ หลายครับ เอาปลาน้อยเพิ่นออกมาเว้านำเนาะ Hello Good morning นะครับหมาน้อยนะครับหมาน้อย มาเว้านำ Good morning Good morning หมาของบ้านเขาเจ้านะครับ โอ้ ตัวลาก็มีเดะครับพู้นไกลไกล ผมแต่เห็นบ้านฟาร์มมีเบิดทุกตัวนะครับ ซูมให้เบิ่ง โอ้ย ครับ ยืนอยู่ดำดำเห็นบ่ครับ อันนั้นก็งัวนะครับ ลา บรรยากาศบ้านฟาร์ม มีให้ความสวยงามให้เบิ่งนะครับ มาเว้านำอีหมาเรา หมาน้อยพ้อกันซุมื้อเนาะ หมาน้อยเขาเจ้าเว้าอีสานเป็นบ่น้อ <laughs> มันสิเว้าแต่ฝรั่งน่ะ หมาฝรั่งก็สิเว้าฝรั่งแล้วเขาสิเอิ้นมีชื่อเดะครับว่าหูเขา หูเขาก็ดิกเขาว่าเว้าอิหยังน้อบักห่านี่ว่าซี้ เขาคัน อืม คันน่ะ กินหญ้าต่อ กินหญ้าต่อ หญ้าใดอ่อนอ่อนก็เล็มกินเล็มกิน <laughs> หมาน้อย ไปเบิ่งเป็ดก่อน มีเป็ดบ่น้อบัด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ แพ็คของ แพ็คดอกไม้ขึ้นรถ แพ็คดอกไม้ขึ้นรถนำกันครับพี่น้อง <laughs> เอา พี่น้องตอนนี้มาส่งของครับ อันขั้นข้างหน้ารถ บรรทุกเข้านะครับ <laughs> เป็นส่งกล้วยไม้ครับขั้นข้างหน้านี้น้องบาเลนะครับพระเจ้าขับมา อันนั้นเขาเจ้าอีกบริษัทหนึ่งนะครับ มาส่งของอยู่สนามบินครับพี่น้องครับ บริษัทส่งออกนะครับ เป็นพวก trading นะครับ เขาก็สิรอ loading นะครับ ต้องจอดไป เพราะว่าอันนั้นก็จะมาส่งของเพิ่นคือกัน เอาคณะรอครับ คณะรออ่าสิส่งของนะพี่น้องครับ ต้องใส่เสื้อแบบนี้เข้ามานะครับ เพราะว่าสนามบินเขาจะต้องให้ใส่ นกของนะครับ นกของนะครับปิดตอนนี้ <coughs> ช่วงโควิดต้องปิดหูปิดตาอย่างแน่นหนาๆนะครับ <laughs> เออ ต้องปิดไว้นะครับ เพราะว่าเพิ่นให้ใส่กันครบนะครับแล้วก็สิมีการวัดไข้วัดอุณหภูมินะครับก่อนเข้ามานะครับว่า ผู้ใดมีไข้ส่ำใดนะครับเพิ่นก็ต้องให้เข้ามาเที่ยหนึงนะครับ ก็ต้องมีประตูปิดเปิดนะครับเพราะเขาบ่เข้ามาได้ง่ายๆนะครับ นั่นเห็นบ่ อันนั้น loading เขาเจ้าสงสัย เพิ่นสิเอาไปขึ้นเครื่องนะครับ อันคันนึง คนละบคนละอย่างนี่ครับเพิ่นส่งออกหลายอย่างนะครับ บริษัทนี้เพิ่นก็สิเป็นคนดูแลการส่งออกนะครับ อันนี้เพิ่นก็มาเอา ขึ้นนะครับ เอาขึ้น ขึ้นไป ใส่รถแล้วเพิ่นก็สิเอาไปขึ้นเครื่องอีกทีหนึ่ง ครับ พนักงานบ่ส่งอีหยังบ่นั่นนะ แต่หอส่งกล้วยไม้ครับ <laughs> นี่ครับกล้วยไม้ของเขาครับพี่น้อง เรื่องกล้วยไม้ บริษัทใหญ่ครับ อันนี้เขาจะแบบปืนปืนปืนไปแล้ว เพิ่นครับ <laughs> อันนี้ส่งเข้าส่งออกครับ นี่พี่น้อง อันนี้สามารถเอาของออกไปก็คือนะครับของสาวแก่งนะครับอาเล่นะ เดี๋ยวเพิ่นมาเอาของนะครับ เป็นสามารถขนของนะส่งออกส่งออกครับพี่น้อง วันนี้เรามาอะไรส่งเด็กออกนอก
ส่งออกค่ะ
ส่งเด็กออกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
น้องบาเล่นะฮะ สาวแก่ง
เออ
เนี่ยผมเอาเขานะครับ รถขึ้นไป แบบนี้แล้วพี่น้อง มีแต่คนขยันขยัน มีแต่คนขยันเลยเนาะบาเล่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับเพิ่นก็จะเอารถมายกเราวันนี้เรามาทำอะไรนะส่งเด็ก
เอามาส่งเด็กออกนอกประเทศนะคะส่งเด็กไปญี่ปุ่น
<laughs> เด็กไปญี่ปุ่นใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวแกล้งตำรวจเลยนะ <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ กลับบานมาเนี่ยกลับเรียบร้อยคนนะครับ ครับ เรียบร้อยเป็นไงมากเขาไปเรียบร้อยนะครับ เราก็สิพร้อมกลับกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปสวนครับวันนี้ครับ กลับไปสวนน้ำกันครับ